เออ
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 ลิเบรต้า การเรียกประชุมเร่งด่วนน่ะ เรียกแต่หัวหน้าของแต่ละซีรีส์นะครับทำไมคุณถึงได้
ถ้าดันเต้แล้วก็ออกไปคุยต่อรองที่ชายฝั่งทะเล
คุยต่อรองเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
รีบไปเถอะ
อ๋ออ๋อ
ตอนการต่อสู้บนเรือ
割れた瓶飛び散る甘い蜂蜜がつま先に広がって、見たこともない地図溶けて描き出すの、何かが目覚めるの。胸元にナイフ隠して毒入りのグロス塗って Sweet smell flowers まとって今日から変わりたいぬるい過去に。
ช้ามาก
อืม ลนลานอะไรนักหนาเนี่ย
เปล่านี่ ไม่อยากเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะ
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า มีศัตรูบุกมาที่เกาะเลกาโล
ศัตรูเหรอ
แล้วยังหลบหนีไปพร้อมกับบุคคลสำคัญของเกาะนี้อีกด้วย
บุคคลสำคัญเหรอ
ใช่ พี่ชายของมอนโด โมเรโน
พี่ชายของป้าป๋าเนี่ย หมายถึงคุณพ่อของโนวาเหรอ
ก็อย่างที่รู้กัน เขาไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยตัวเอง
จริงสิ คุณพ่อของโนวาป่วยหนักแล้วก็หลับไม่ตื่นนะ อ๋อ ขอโทษ ช่างเถอะ ก็มันเรื่องจริงนี่ พ่อแม่ของฉันน่ะ จะเป็นคนทำให้หลับเอง
เป้าหมายคืออะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ ยังไม่เห็นแรงจูงใจเลยสักนิดนะ
อ่าฮะ
รอดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่ง ตอนนี้ต้องรอจังหวะไปก่อน
พูดใจเย็นกันแบบนี้มันดีแล้วเหรอ
เงียบไปเลย
ฮะ
จนกว่าเราจะมีแผนอย่าได้ทำอะไรตามใจล่ะ
นี่ นี่เจ้านี่ ไอ้บ้าถั่วเขียวหัวแข็ง
อย่ามาเรียกฉันว่าทัวนะ
นี่นายพ่อตัวเองโดนลักพาตัวทำไมถึงทำเฉยได้เล่าต้องบอกให้ไปช่วยสิ ถ้าเป็นฉันก็จะไปถึงจะเสียใจภายหลังก็จะไปเนี่ย
นี่ อย่าลืมจุดยืนซะสิ
นี่ เจ้าบ้านี่จุดยืนอะไรนั่นน่ะไม่เกี่ยวกันหรอก หรือว่านายเองก็พ่อแม่จะยังไงก็ช่างคิดแบบนั้นอยู่แล้วสินะ
เฮ้ย จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
งั้นทำไมถึงไม่ไปเล่า
ไปกันเถอะต้องไปช่วย
ฮะ
นั่นสินะ ถ้าไปกัน3 คนต้องทำอะไรได้บ้างแล้วนะ
เอ๊ะ3 คนเหรอ
ก็นายกับคุณหนู และฉันยังไงล่ะ
ถ้า3 คนแล้วก็ช่วยคุณลุงได้อย่างแน่นอน แล้วก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยด้วย
นั่นสิ อ๋อ
ตามมาสิ ที่ท่าเรือ
อะไรกันก็เป็นห่วงอยู่นี่ ที่ว่าคุณพ่อของนายถูกจับไปที่เรือนั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ
พยายามชายฝั่งของหน่วยถ้วยจอกน่ะสืบแล้วละ
ใช้นั่นกันเถอะ
ไม่มีคนคอยเฝ้าระวังเลย
แยกกันออกตามหาเถอะ
อย่าเลย ยังไม่รู้จำนวนศัตรู ถ้ากระจายกำลังไปจะอันตรายอะนะ
<laughs> น่าสนใจไม่เบาเลย
<laughs> น่าสนใจไม่เบาเลย
ใช่
ฮะจริงสิ
<laughs>
ตัวประกันที่โกดังจะหลับไปถึงเมื่อไหร่นะ
เห็นว่าชายคนนั้นหลับมาหลายปีแล้วนะเนี่ย
หลับหลายปี ทำไมอะฮะ
ก็เห็นว่าโดนยมทูตดึงวิญญาณไปหรือไงก็ไม่รู้อะ
<laughs>
<laughs>
คุณหนู
เอ๊ะ
เย้ย
เหรอ
เฮ้ย อะไรอะหมอนั่น
เฮ้ย
อืม อืม
คุณหนู อย่าประมาทเลย
ลิเบรต้าก็ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะ มากันเยอะเลย
วางใจได้เลย
มากันอย่างเนืองแน่น
เฮ้ย ยะ
เฮ้ย
คุณหนู
ยะ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
เฮ้ย
โนว่า ตรงนี้ให้ฉันจัดการเองรีบไปที่พ่อของนายอยู่ซะ
นั่นมันคำพูดของฉันต่างหาก
หา
ลำพังแค่นายจะรับมือศัตรูจำนวนขนาดนี้ได้เหรอ
เฮ้ย พล่ามบ้าอะไรเนี่ยแล้วนายทำได้หรือไงฮะ
ฉันน่ะ มีพลังของยมทูตอยู่นะ
อ๋อ
ไปซะ
โนวา
อยู่ไปก็เป็นตัวทวง ไปซะ
เข้าใจแล้วคุณหนู
ลาเทเลโฟเลอันโทเมนทาโต
อ๋อ
จงหลับซะ ฮะ
เฮ้ย
เออเออ
นี่คือ พลังอาคาน่าของโนวา โนวา
ถ้าจะไปก็รีบกลับมาด้วยล่ะ ถ้าฉันหมดสติไปแล้วก็ พลังนี้ก็จะหมดฤทธิ์ เจ้าพวกนี้ก็จะตื่นจากนิทรา
ตื่นจากนิทราอย่างนั้นเหรอ
ที่พ่อแม่ยังหลับต่อไปนั้น เพราะตอนนั้นพลังของฉันเกิดคลุ้มคลั่งเท่านั้นแหละ ลิเบต้า ไปเร็วเข้า
ปล่อยให้นายอยู่ลำพังที่นี่ไม่เป็นไรเหรอ
กำลังพูดอยู่กับใครเนี่ย
ไปกันเถอะ
อ๋อ คุณหนู
ฮะ
ก่อนหน้านี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบนี่เคยพูดเอาไว้แล้วสินะ
อะไรกันน่ะในเวลาแบบนี้
นั่นน่ะ ที่จริงก็แค่คำพูดของคนขี้แพ้เท่านั้นน่ะ
เอ๊ะ
เพราะโนวาทำให้ได้รู้ เหตุร้ายเมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่พลังของหมอนั่นคงผ่านมาไม่ได้แน่เลย มันต่างกันจริงๆด้วย ไม่ได้ใช้ กับใช้ไม่ได้นะ
ลิเบรต้าลืมสิ่งที่ตัวเองพูดไปแล้วอย่างนั้นหรือไงอะ
เอ้ย สิ่งที่ตัวเองพูดเหรอ
ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้แต่ว่าต้องทำได้แน่ ใช่ไหมล่ะ
ถ้าคุณหนูพูดแบบนั้น ก็รู้สึกเหมือนว่าคงทำได้อย่างไม่น่าเชื่อ
เหรอ
ตรงนี้เองก่อนหน้านี้ก็พูดเอาไว้นี่
อ๋อ
พลังของคุณหนูน่ะ หลายๆเรื่องดูจะผ่านไปได้อย่างลงตัวเลยละ
<laughs>
เออ อืม อ๋อ คุณหนูใช่คนนี้หรือเปล่า
ไม่ผิดแน่
สติเรา ฮะฮะ อ๋อ อ๋อ ท่านพ่อ
เออเฮ้ย
โทษทีนะ
นายเองก็ทำหน้าแบบนั้นเป็นนี่
หน้าแบบนั้นหน้าแบบไหนล่ะ
ขอโทษนะ
เอ๊ะ
คนที่ว่าพ่อแม่จะเป็นยังไงก็ช่างคงไม่มีสินะ อ๋อ อ๋อ นี่นายหรือว่า โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลิเบรต้า
เดี๋ยวจะให้ยมทูตของฉันจัดการเอง
เจ้าบ้านี่ เจ้าคนสภาพร่อแร่แบบนั้น จะใช้พลังอาคาน่าได้ยังไงกันเล่า ดูอยู่เฉยๆไปซะ
แต่ว่า
ลืมแล้วหรือไง พวกเราน่ะเพื่อช่วยพ่อของนาย แล้วกลับมาอย่างปลอดภัยถึงได้มาที่นี่ยังไงเล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คู่ต่อสู้น่ะทางนี้ก็มีนะ
ถ้ามีคุณหนูด้วยแล้วก็ ไม่รู้สึกเลยว่าจะแพ้ เยอะ
ยา
เฮ้ยฮะ
ฮะ
จะดีเหรอที่ต่อให้แบบนี้
เอาให้สำนึกกันเลยเถอะลิเบรต้า
อ่ะเฮ้ยย่า เฮ้ย เออ
ฮะ
อุ๊ยเฮ้ย
ตาบ้า
อ๋อโอ้ย ขอโทษ ก็ ระวัง เป็นแบบนี้ไม่ชนะแน่ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะกว่านะ คุณหนู ฉันจะล่อหมอนั่นให้เอง จังหวะนั้นก็ เฮ้ย
เป็นแบบนี้ ก็ปาไม่ได้สิ
คุณหนูตอนนี้แหละ เฮ้ยรับไปซะ
ลิเบรต้า
ต้องขอบใจคุณหนูแหละ
แย่แล้ว
คุณหนู ฉันเองก็ เอนเซโร เรริสเล่ จงแหลกซะ งั้น เหรอ ฉันน่ะ ตอนนี้เองก็
ลิเบรต้า
หัวหน้า
พวกบ้าทั้งหลายทำได้ดีมาก
ก็เพื่อเจ้าพวกนี้แล้วนะ
ละครหลอกเด็กแค่นี้สบายๆมากเลยครับ ฉันจะยอมยื่นมือเข้ามาช่วยก็แค่ครั้งนี้เท่านั้น พวกเธอจะได้รู้ถึงความอ่อนด้อยของตัวเอง จนอยากจะเติบโตขึ้น จนกว่า อาคาน่าดูเอลโลจะมาถึงจงเติบโตให้ได้นะ
คุณหนู เจ็บตรงไหนไหม
นอนในที่แบบนี้ไม่เจ็บก็แปลกแล้วละ
แล้วทำไมนายต้องพูดแบบนั้นด้วยเล่า
คุกใต้ดินของคฤหาสน์นี่
จูลี่ ท่านพ่อปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย
ชายสวมหน้ากากล่ะ
โมเลโน่น่ะปลอดภัยอย่างดี ส่วนชายสวมหน้ากากไม่มีรายงานเรื่องนั้นเลยสักนิด
เอ๋
ตอนที่เจอเมลโน่กับพวกนายที่ท่าเรือดูเหมือนว่าทั้งร่องรอยและเรือของศัตรูก็ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อ
ทำงานได้ดีมาก ก็อยากพูดอยู่หรอกนะแต่ขัดคำสั่งก็คือขัดคำสั่งต้องถูกลงโทษเป็นเรื่องธรรมดา แต่เห็นจากผลงานในครั้งนี้ก็เลยให้จำคุกใต้ดินแค่2 วัน 1 คืน จงสำนึกตัวกันให้ดีด้วยล่ะ
ฮะ
เห็นด้วยนะ
เอ๋
เอ๊ะ
แล้วยิ่งกว่านั้นพวกนายดูยังดีอีกด้วย
หมายความว่าไง
คิดซะว่าคดีนี้ทำเพื่อให้พวกนายได้ใช้พลังอาคาน่าก็ได้ นะ
เออ
ดูจากผลลัพธ์แล้วก็นะ <laughs>
จะว่าไปนี่ฉันใช้พลังอาคาน่า
นายใช้แล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ฮะ
ฮะ
เป็นเพราะพลังของทั้งสองคนก็เลย ช่วยคุณลุงและกลับมากันครบทั้งสามคนเลยยังไงล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิ ทำไมโจลี่ถึงรู้เรื่องบนเรือได้ล่ะ
เออฮะ
เออ
เอออ๋อ
さまよう影と石畳、風が剥がすように吹いた。透明な囲いの中で果てない空ばかり見上げてた。遠くへ行こうと決めた。脱げない心に入ったまま Fly 擦り切れた夢を抱え駆け出す僕らはもう迷いはしない。夢中で転がり磨かれ輝くなら粉々になったひとかけらだって Treasure。
จงเลือกไพ่ของผู้ที่สมควรจะรับโทษซะ
อิลูแมต
ลาลูน่า
อิลูแมต คนบาปในค่ำคืนนี้ก็คือนายอิลูแมต
ทำไมถึงมีแค่ฉันกันเล่า
คนที่พูดบอกว่าจะไปช่วยพ่อของลาโบเต้คนแรกก็คือนายไม่ใช่เหรอฮะ
ก็เอ้ย
บทเพลงรัตติกาลไร้ศีลธรรม โน้ตวันโตเวอร์ชั่นคันโตผลงานใหม่ที่เสร็จเมื่อวานนี้
คงไม่ทำให้ถึงตายหรอก กลั้นใจแล้วก็ดื่มไปซะ
เอาล่ะได้เวลาลงโทษกันแล้ว
เข้าใจแล้วเอ้ย
<laughs> <laughs> การลงโทษของจริงมันต่อจากนี้ อีลูแมต จงเล่าเหตุการณ์ตอนที่อยู่ในคุกใต้ดินออกมาซะ
พวกเรานะ ถูกปลุกเร้าสัญชาตญาณสัตว์ด้วยสถานการณ์ที่มีผู้ชายสองคนอยู่ร่วมกับผู้หญิงหนึ่งคน
เป็นอะไรไปถึงพูดแบบนั้นน่ะ
คุณหนูคงจะเหนื่อยสินะที่ร่างกายอันอ่อนนุ่มจะต้องนอนบนเตียงหินแข็งๆนั่นอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพัง
เออเออ
จากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอก็ไม่อาจรู้ได้
เออ เออ
สีหน้าตอนหลับอย่างสบายใจต้นขาขาวๆชวนให้แอบมองผิวใต้ชุดสีดำนั่นมันคงจะมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆเลยล่ะ
อย่างเมื่อกี้มันคืออะไรกันน่ะฮะ
อย่าบังคับให้ตอบคำถามยังไงล่ะ และคำตอบที่ได้ก็จะเป็นไปตามความรู้สึกที่ปรารถนาออกมาด้วยนะ
พวกเราที่ยังหนุ่มการยั่วยวนแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
เฮ้ย พอได้แล้ว
ทำผู้โดนลงโทษหมดสติไปซะแล้ว นายเองคงเตรียมใจเอาไว้แล้วสินะ
อย่านะ
ตอนต่อไปเรื่องฐานลับของลูก้าจังเหรอ มีอะไรอร่อยไหม โอ้ แล้วขอเติมลาซานญ่าด้วยนะ ขอแค่มีลาซานญ่าให้ทานกับฟ้าที่แจ่มใสก็เพียงพอแล้ว งั้นเจอกันอาทิตย์หน้า